สวัสดีครับ สวัสดีครับ ชิงร้อยชิงล้านซันชัยเดย์ถ้าถูกเป็นสุดยอดแฟนพันธุ์แท้ในค่ำคืนนี้ ถ้าผิดเล่นใหม่หมดนะครับ ตอบไปแล้วเรียบร้อยคำตอบครับ ถูกต้องนะครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านสู่เกมทศกัณฐ์เด็กครับ
คิดแบบ CEO วันนี้เราได้มีโอกาสพูดคุยกับสุดยอดพิธีกรที่มีท่าทางเฉพาะตัวระหว่างดำเนินรายการจนเป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่นมาเป็นเวลานานเกือบสี่ทศวรรษ Panya Nirunkul พิธีกรและนักแสดงชื่อดังหนึ่งในผู้ร่วมก่อตั้งและประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Workpoint Entertainment จำกัดมหาชน จากเรตติ้งและรางวัลการันตีมากมาย ปฏิเสธไม่ได้ว่าเขาคือผู้นำคนหนึ่งในวงการโทรทัศน์ของเมืองไทย ด้วยจุดยืนและแนวคิดที่แตกต่างทำให้เกือบทุกรายการของเขาฮิตติดตลาด และกลายเป็น Talk of the Town ของผู้คนทั่วประเทศอย่างรวดเร็ว จากผู้ผลิตรายการโทรทัศน์สู่เจ้าของช่องทีวีดิจิตอล Workpoint Creative ที วี สามารถมีเรตติ้งเติบโตผงาดขึ้นมาเป็นอันดับ สาม รองจากช่อง เจ็ด และช่อง สาม โดยใช้ระยะเวลาแค่ สอง ปีกว่าเท่านั้น ถึงตรงนี้หลายคนคงอยากรู้กันแล้วว่า คุณปัญญามีแนวคิดในการทำงานอย่างไรให้บรรลุเป้าหมาย ไปติดตามกันเลยครับ
จริงที่ผ่านมา
จริงๆก็ไม่ได้มีเคล็ดลับอะไรนะเราก็ทำงานที่เราชอบ
ค่ะ
เราถนัดอย่างนี้
อืม
เราก็ทำสิ่งต่างๆเหล่านี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว
ค่ะ
แต่เราก็ทำอย่างไม่เป็นหรอก แล้วก็ทำสิ่งที่เราถนัดไปแล้วก็มุ่งมั่น
<chuckles> จริงๆค่ะ
เราทำสิ่งต่างๆเราก็อยากจะให้มันดีเท่านั้นเอง
ค่ะ ในแง่ของวงการทีวี โดยเฉพาะในเรื่องของ entertainment เนี่ย มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลามีการ
ใช่ใช่
มีการเปลี่ยนแปลงตามยุคตามสมัยยังไง
จริงๆแล้วเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงทุกเรื่องนะ
ค่ะ
นะไม่ว่าจะ entertainment ต่างๆทุกอย่างก็เปลี่ยนแปลงต้นไม้ก็เปลี่ยนแปลงอากาศก็เปลี่ยนแปลง
ค่ะ
กีฬาก็เปลี่ยนแปลงใช่ไหมอาหารก็เปลี่ยนแปลงนะสายการบินก็เปลี่ยนแปลงมันเปลี่ยนตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็พัฒนาแล้วก็เติบโตไปกับเขา
อืม ค่ะ
แต่เราก็ต้องเฝ้าระวังแล้วก็รู้จักเขาคุ้นเคยกับเขาให้มันจริงจังให้ได้ใช่ไหมฮะแล้วก็รู้ได้
ค่ะ
โดยที่คาดการณ์ได้ว่าไอ้สิ่งนี้มองออกว่าเป็นสิ่งที่ดีและหลายคนอาจจะมองงานศิลปะยกตัวอย่างเช่นว่า
โอ้
เขาก็มองบางท่านก็มองพวกโอ้โหทำไมมีลายเซ็นของเฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์อย่างเงี้ยทำไมเป็นที่ยอมรับต่างๆเหล่านี้เป็นต้นใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อเป็นคนที่มองแทนคนอื่นได้
อา ค่ะค่ะ
ใช่ไหมแทนคนจำนวนมากได้คนจำนวนมากก็รู้สึกว่าเออเชื่อเชื่อมือเชื่อใจ
อ๋อ
เชื่อสิ่งนี้ก็เป็น แล้วก็เกิดความสำเร็จเกิดขึ้นได้
ค่ะ นี่คือหลักในการทำธุรกิจของคุณปัญญา
ก็คือต้องรู้เขาว่ารู้รู้เขารู้เรารู้จริงด้วยไม่หลอกตัวเองนะฮะแล้วก็
รู้เขารู้เรา ค่ะ
รู้สถานการณ์หลายๆอย่างนะแต่มันก็จะรู้ได้ไงก็รู้ในสิ่งที่เรารักนั่นแหละ
หลาย ๆ คนมองคุณปัญญาเป็น idol คุณปัญญามี idol ของตัวเองไหมคะในเรื่องของการทำธุรกิจ
อ๋อหลายๆอย่างนะหลายๆอย่างตอนนี้ก็น่าจะเป็นพระพุทธเจ้า
ค่ะ
พระพุทธเจ้าในหลวงของเรา นะฮะท่านเป็นแบบอย่างที่ดีท่านเป็นแบบอย่างที่เป็นผู้ที่มีทุกอย่าง
อืม ค่ะ
แต่ให้ทั้งหมดเลย กับผู้คน
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าคิดอย่างนี้ได้เนี่ยมันจะมองทุกอย่างทะลุได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นความสำเร็จนั้นมองจากอะไรแล้วแต่จะเทียบนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็อยู่ที่ใจเราด้วยใจเราอยากจะสำเร็จหรือเปล่าใจเราอยากจะเหมือนคนอื่นหรือเหมือนตัวเองไปสำเร็จนั่นเอง
ค่ะ หลาย ๆ คนมองว่าตอนนี้เศรษฐกิจในบ้านเราไม่ค่อยที่จะดี
ก็ไม่ดีทั้งโลกเลย
<laughs> อ่ะไม่ดีทั้งโลกจริง
จ้ะ
ๆ แล้วอย่างนี้จะจะฝ่าฟันในเรื่องของโดยเฉพาะธุรกิจในวงการบันเทิงอืม
จ้ะ ก็อย่าไปตกใจเพราะวันนี้ก็ไม่ได้มีวันเดียว
ค่ะ
พรุ่งนี้ก็ไม่ได้มีวันเดียวเมื่อรืนก็ไม่ได้มีวันเดียวเศรษฐกิจของโลกขณะนี้ก็ไม่ได้เกิดขึ้นตรงนี้แล้วก็จะเป็นอย่างนี้ไปทั้งชีวิตทั้งทั้งชีวิตของโลกทั้งชีวิตของเราเดี๋ยวมันก็เปลี่ยนแปลงไป
ค่ะ อา ค่ะ
หายใจเข้าก็ต้องหายใจออกอย่าไปตกใจกับมัน
อา
นั่นเองเราก็อยู่กับมันให้เป็นนะใช่ไหมช่วงที่มันเศรษฐกิจไม่ดีเราก็จะต้องวางตัวยังไง
นี่คือ ค่ะ
รู้จักตัวเองยังไงช่วงเศรษฐกิจดีเราก็อย่าประมาทเหมือนกันทั้งหมด
ค่ะ แล้วอย่างวงการทีวีตอนนี้ โอ้โฮ หลากหลายคู่แข่งเลย
ใช่การแข่งขันก็สูง
ค่ะ อันนี้ก็สูงเหมือนกัน
แต่ทุกอย่างก็ก็แข่งขันสูง
ค่ะ
เมื่อการแข่งขันสูงนี่เราต้องรู้รู้อยู่ว่าเราพร้อมจะแข่งขันหรือเปล่า
อืม
เหมือนเหมือนเราเราเป็นนักกีฬาเทนนิสอย่างเงี้ย
ค่ะ
เราไม่พร้อมเราก็จะไปลงแข่งขันเทนนิสแต่ถ้าเราพร้อมปุ๊บมันอยากแข่งเองอ่ะ
อืม ก็ต้องไปให้เต็มที่ใช่ไหม
มันอยากจะซ้อมเองอ่ะใช่ไหมมันจะมีพลังมหัศจรรย์เองอ่ะแต่ถ้ามันแพ้แล้วมันจะมันจะมีพลังขึ้นมาใหม่เองอ่ะเออมันก็เป็นเป็นไปตามโจทย์ของมันไป
ค่ะ โอ้โฮ วันนี้ขอบพระคุณคุณปัญญามากนะคะที่เสียสละมาให้สัมภาษณ์ขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
นั่นเอง จ้าให้กำลังใจทุกคน จ้าจ้าสวัสดีครับ